เพราะเขาเป็น Magician นะคะ คนนี้ Magician โอเค มา นี่พอรู้เรื่องเขาคร่าวๆนะคะคร่าวๆลักษณะตัวตนของเขาเนาะ ทำไมเขาต้อง My Game ด้วย มาดูหน่อยทำไมเขาต้อง My Game ทำไมเขาต้อง My Game วะโอ้โหแปดดาบ อ๋อ มันมีการบล็อกอ๋อเข้าใจละทำไมเขาต้อง My Game เพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้ <laughs> ชัดเจนนะคะ กองนี้ทำไมเขาต้อง My Game เพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ เขาเป็นคนมีตัวเลือกเยอะ ตัวเลือกทางเลือกเยอะ เขาเลยต้อง My Game สมมุติว่า สมมุตินะ เป็นแค่เรื่องสมมุตินะคะสมมุติเขาคุยกับคุณอยู่ดีๆเนี่ย แล้วคราวนี้มีคนอื่นเข้ามาหาเขา แล้วมันแบบน่าสนใจกว่าคุณอะเออ กับคนที่เขากำลังคุยอยู่ เขาก็จะหาวิธีการทำยังไงที่จะไม่คุยกับคนนี้แล้วย้ายไปคุยกับอีกคนหนึ่ง โดยที่อีกคนไม่รู้ แต่ของพวกนี้นะคะ มันจะตายด้วยตัวมันเอง <laughs> เข้าใจไหมคล้ายๆเขาสะดุดเท้าของตัวเองอะนะคะ คือบอกแล้วไง ใครจะฉลาดเท่าใดบนโลกใบนี้ ใครจะคิดเกมออกมาที่แบบฉลาดเนี่ยทุกเกมนะคะ จะมีทางออกเสมอ ทางออกหมายถึงว่ามัน สมมติว่าคุณคิดมาว่าเกมเนี้ยคุณต้องชนะแน่ๆ คุณต้องรอดแน่ๆเลย เขาไม่รู้แน่ๆ เขาจับคุณไม่ได้แน่ๆ จริงๆนะคะ เขาจะสะดุดขาตัวเองโดยการสักวันหนึ่ง การดีลกับคนหลายๆ คนในเวลาเดียวกันอะนะคะ มันจบแน่ๆล่ะค่ะนะคะ คนที่จบก็คือคนที่ไปทำแบบนี้นะคะเขาก็เลือกที่จะวิธีการของคนนี้นะ เขาจะเลือกวิธีการที่เขาจะบล็อกคนหนึ่งแล้วก็ไปคุยกับคนใหม่ที่เข้ามา เพราะเขาคิดว่าตัวเลือกใหม่หรือคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยโอเคกว่าคนที่เขาคุยอยู่และดิวอยู่นะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนนะ แล้วแต่เทคนิคคน บางคนก็ใช้วิธีอื่น แต่ส่วนใหญ่จะชอบใช้วิธีนี้นะที่เห็นนะ ในกรณีที่คบหรือดิวหรือคุยหลายคนนะคะ 9ถ้วย แต่บางคนก็ไม่ใช่เหตุผลนี้นะ คุณต้องดูดีๆว่าเจตนาเหตุผลเขา เขาอาจจะไม่ ที่เขาบล็อกคุณไปอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณไปทำอะไรแย่ๆใส่เขานะคะ เขาอาจจะบล็อกคุณเพราะว่าความนิสัยของคุณก็ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่บล็อกกันเนี่ยคือเป็นคนเจ้าชู้หรือไปแอบคุยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทุกกรณี อันนี้เฉพาะสมมุติกรณีที่คุณไปเขาเรียกว่า ในกรณีที่เขาเจ้าชู้นะประมาณนั้น ลักษณะกองที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ สั้นๆกันไปนะคะทำไมเขาต้อง My game เพราะเขาเจ้าชู้ไงนะคะแล้วอยากรู้ว่าแล้วผลที่เขาจะได้รับคืออะไรใช่ไหมคนที่ My game ใส่คุณเนี่ย ผลของการกระทำนี้เป็นยังไงเนี่ยชัดเจนเห็นไหม Seven of Cups Five of Swords ชัดเจนนะคะ ตรงกับทาโร่ใบอื่น 9 ถ้วยนะคะ Seven of Swords Seven of Cups คนคนนี้ไปเพราะว่ามีตัวเลือกใหม่นะคะ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมคนที่เลือกกองที่หนึ่งว่า เอ๊ะไอ้คนที่คุณนึกถึงหรือถามถึงเนี่ยทำไม My game ทำไมมันบล็อกเรา ทำไมอยู่ๆมันก็ไม่คุยไม่พูด ทำไมอยู่ๆมันก็บล็อกเราแสดงว่าคนนี้ไปคุยกับตัวเลือกใหม่นะคะ เน้นหนักไปชาวธาตุลมนะ จริงๆราศีอะไรก็ได้นะคะ ธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินได้หมด ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งชัดเจนมาก ชัดเจนแต่เน้นหนักธาตุลมนะเด่นๆนะคะ เด่นๆธาตุลมเมถุนตุลกุมเอ๊ะสุนัขตัวนี้เขาเป็นอะไรเขาหอนแต่เช้า น่าจะบาดเจ็บ ป่วยหรือเปล่าคราวนี้มาดูนะคะ คนที่เลือกเด็กที่สอง